สวัสดีชาว Ts Mobile ทุกๆคนนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วงการรีวิว Patch update ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ patch นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม quest กระดานที่ยังเหลืออยู่นะครับเนี่ยสามกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับที่เข้ามาก็คือเราจะต้องไปเคลียร์ให้มันเสร็จนะครับ เพราะว่าของรางวัลเนี้ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ไม่ใช่ค่อนข้างสิต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับของรางวัลสุดยอดตรงนี้นะ ตรงเนี้ย มันให้คัมภีร์อ่าเพิ่มระดับความสำเร็จในการตีบวก แบบใหม่นะครับ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอัตราความสำเร็จ ผมบอกเลยว่า จำเป็นมากนะครับ แล้วตอนนี้มันยังไม่มีขายในเกมเลยนะ แต่ว่ามันเอามาแจกแล้วนะครับ แล้วก็มียาเลือดคนนะครับ ยา เอส พี คนนะ แล้วก็มียันนะครับ สุ่มธาตุด้วยนะ สุ่ม status นะครับ การเข้ากิจกรรมก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เข้าที่รูปหยกเขียวแล้วก็วาร์ปไปเลยนะ พอเข้ามานะครับ อันดับแรกให้เราทำการไปเก็บบัวลอยที่เราไปแปะไว้ตามที่ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะ ซึ่งมันจะเป็น quest กระดานอันนี้นะ มีทั้งหมด สิบห้า ก้อนที่เราแปะไว้ในตอนแรกนะครับ แล้วถึงตอนนี้เราจะต้องทำไปทำการเก็บกลับคืนมานะ ทั้งหมด สิบห้า ก้อน แล้วก็เอาไปหย่อนลงในเตาในครัวนะครับ ไม่รู้ว่ายังจำกันได้ไหมว่าแต่ละจุดนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปแต่ละจุดเลยนะเนี่ยอันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สอง นะ บ้านหลังนี้มีสองจุดนะครับ แล้วก็จุดที่สามตรงเนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ จุดที่สี่ตรงรั้วตรงนี้นะ อ่า จุดที่ห้าเข้าบ้านนะครับ จุดที่ห้าตรงนี้เลย นี่ จุดที่หกตรงนี้ ตรงนี้ นี่จุดที่หกนะครับ จุดที่เจ็ด โชว์นะ จุดที่แปดนะครับ จุดที่แปดบ้านหลังนี้ อ่า จุดที่แปดนะครับ ตรงนี้ นี่ จุดที่เก้าตรงนี้ ตรงนี้ นี่ จุดที่สิบถังน้ำนะครับ นี่ จุดที่สิบเอ็ดเราก็วกไปบ้านหลังตรงข้ามนะ อ๋อหลังนี้เอาไว้สุดท้ายแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาบัวลอยมาหย่อนลงหม้อหม้อต้มนะครับ อ่า จุดที่สิบเอ็ดนะ นี่สิบเอ็ด สิบสอง นะสิบสาม อ้าวไม่ใช่ อันนี้สิบสองนะครับ อ่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้า น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้ไหม สิบ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้าอยู่ด้านบน สิบห้านะครบแล้วสิบห้าก้อน นี่นะครับ ไหนล่ะ นี่สิบห้าก้อนนะครับครบแล้วพอครบแล้วก็หย่อนลงหม้อนะครับต้มบัวลอยเลย ก็หย่อนไปเรื่อยนะครับจนครบสิบห้าก้อนนะเราก็จะสำเร็จ quest กระดานนั่นเองนะครับ อ่ะพอเราหย่อนครบนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตอบแทนกลับมาก็คือยาเม็ดประสบการณ์ ห้าพัน แต้มนั่นเองจำนวนสิบห้าเม็ดเราก็กินไปเลยนะครับ นี่ กินเสร็จทีนี้ไปภารกิจต่อไปเลยนะ ซึ่งมันจะเป็น quest กระดานอันนี้นะครับเนี่ยอันนี้เราทำสำเร็จแล้วนะไปเก็บบัวลอยกลับมานะครับ ส่วนสองอันนี้เราจะต้องทำการแปลงร่างแล้วก็เข้าไปตี drop โคมไฟนั่นเองนะ ซึ่งการแปลงร่างเราจะได้ตุ๊กตาแปลงร่างหลังจากที่เราคุยกับผู้หญิงเสื้อฟ้าๆคนนี้นะครับคุยครั้งแรกเราจะได้ตุ๊กตาแปลงร่างมาจำนวน สิบตัว นะ มันจะมี ตัวนี้นะครับตัวนี้อย่างละห้าตัวนะแล้วก็ตัวนี้อย่างละห้าตัวซึ่งการแปลงร่างก็มีผลต่อการ drop ของเช่นกันนะ drop โคมไฟเนี่ย คือถ้าเราแปลงเป็นตัวเนี้ย มันจะเพิ่มโอกาสในการ drop โคมไฟ นะ drop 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 อันนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่สิ drop อันนี้ drop หมายเลขเก้าเนี่ย quest กระดานอันสุดท้ายนะถ้าเราแปลงเป็นตัวเมื่อกี้ รูปคนนะถ้าเราแปลงเป็นลิง นะตุ๊กตาลิงมันจะ drop เพิ่มโอกาสในการ drop โคมไฟ quest กระดานอันนี้นะครับ จำให้ดีนะอย่าจำสับสนนะ แต่ไม่ว่าจะแปลงเป็นอะไรมันก็ drop ทั้งสองอันนะครับ แต่ถ้าเราแปลงถูกมันก็จะเพิ่มโอกาสในการ drop ทำให้ ได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะ การเข้าไปก็ไม่ยากนะครับเราก็กดแล้วก็เลือกข้อสองเลย เราก็จะเข้ามาสู่ อะไรอะ อวกาศนะครับเออนอกโลกนะ เราก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆในดันนี้มันจะต้องมันจะต้องใช้เวลาเกือบๆหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับในการที่จะ drop ครบ ทั้งสองโคมไฟสองชนิดนี้นะ ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ส่วนของรางวัลให้แลกนี่เฮ้ย เจ๋งอ่ะ แสดงว่ามัน drop drop ได้เรื่อยๆเลยนะตัวตัวนี้ โอ้นี่ครับขุนเทพในตำนานเลยนะครับ ใครที่อยากจะมาสอยนะมาแลกก็สามารถแลกไปเก็บไว้ได้นะนี่ โอ้ status โหดมากนะครับ แล้วก็นี่นะครับมีเหรียญปาโต้ อี เอ็กซ์ พี นะอันนี้อะไรดันยันต่างมิตินะครับมีอะไรให้เราแลกอีก มีที่รีเตาทองนะ เออ หลักๆของที่หน้าแรกก็มีอยู่ไม่กี่อันนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการแลกของดีๆทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาในการอยู่ในเนี้ยนานนิดนึงนะ ทีนี้สำหรับกิจกรรมหลักๆเลยใน patch นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเติมเงินซะมากกว่านะมันก็จะมีกิจกรรมใช้จ่ายนะครับ เมื่อเราทำการใช้จ่ายทองตามจำนวนที่กำหนดนี่เลยสูงสุด หนึ่งหมื่น ทองนะครับเราก็จะได้ อ่าของรางวัลตามนี้เลยนะแต่ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของเซตการ์ดนั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่ได้การันตีนะมันเป็นสุ่ม นะครับ เนี่ย คือผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะกับการที่จะต้องใช้จ่ายอะไรเยอะขนาดนี้เราได้แค่นี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ item mall นั่นเอง item mall นะ item mall ที่เข้ามาใหม่นะครับสัตว์คี นี่เลยนะครับน้อง อ่าอะไรล่ะ เขาเรียกตำรวจนะเออปาโตเย่าตำรวจนั่นเองนะครับ น่ารักฟุ้งฟิ้งทีเดียวแล้วก็ในส่วนของแฟชั่นนะแฟชั่น แฟชั่นก็ โอ้โห นี่นะแฟชั่นเข้ามาใหม่เอ้ย เฮ้ยชุดเท่อะ เฮ้ยโอเคเลยเข้ากับชุดผมเลยนะเนี่ย แต่ว่า <laughs> อาวุธทำไมมัน อะไรนี่ โหดูลกลุงลางมากเลยนะครับอาวุธเนี่ย มีข้อมือก็เท่อะ เท้าก็โอเคนะครับอันนี้คือแฟชั่นที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มี อ่า สัตว์ขี่ย้อนหลังเข้ามาขายนะ นะครับของเดิมๆนะครับเซต เซตนี้นั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของการ์ดนะครับการ์ดผมแนะนำเลยนะ อันเนี้ย ใน item mall นะผมคิดว่าของที่คุ้มที่สุดน่าจะเป็นในส่วนของเซตการ์ดแล้วล่ะ เซตการ์ดอันนี้มันจะเป็นเซตเดียวกันกับกิจกรรมใช้จ่ายเมื่อกี้นะใช้จ่ายสะสมนะครับ แต่ส่วนอันเนี้ย ผมแนะนำเลยถ้าใครจะทำเซตนี้นะครับ ตอนนี้เซตนี้ถือว่าเป็นสุดยอดเซตการ์ดแล้วนะ เนี่ยเซตเนี้ยเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะครับนะตอนนี้บวกเยอะมาก ใช้ได้ทุกสายเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นสายป้องกันสาย damage สายไวนะ ได้หมดเลย เพราะว่ามันบวก status ทุกอันเลยนะครับ ยกเว้น เอส พี ที่มันไม่บวกนั่นเอง ซึ่งถ้าเราซื้ออ่ากล่องการ์ดเมื่อกี้สามทองเราก็มีโอกาสที่จะได้ สามใบนี้แบบการันตีเลยนะ จะมีกวนอู มีตัวเนี้ย จำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็มีลิบองนะครับ ซึ่งสามใบนี้มันการันตีให้เลย ถ้าใครขาดสามใบนี้อยู่ แนะนำให้ไปเปิดหาเลยนะครับ รับรอง ถ้าอัพแล้วฟินแน่นอนนะครับ เซตนี้ นะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งที่เป็นในส่วนของกิจกรรมใช้จ่ายสะสมจะเป็นเซตนี้นะครับ เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่ดีมากๆอีกเซตหนึ่งนะครับ เพราะมันบวก status แบบโหดมากนะ ยิ่งอันนี้เหมาะกับสายไวมากเลยนะครับ บวกทุกอย่างยกเว้น damage กับปัญญานะ แล้วมันบวกเยอะมากเลยเห็นไหมไว บวกทีละสามนะครับ เลือดก็บวกทีละสองนะ ซึ่ง status สองค่านี้มันจำเป็นมากเลยนะครับ นี่ขนาดเวลห้านะเนี่ย ยังบวกเยอะขนาดนี้ แล้วก็กิจกรรม น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ patch update รอบนี้ จบ patch นี้ไป patch หน้าก็คือ น่าจะเป็น patch ใหญ่แล้วนะครับ อ่ะแล้ววันนี้นะครับผมได้ทำการตีบวกของนะจนเป็นบวกเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ เสื้อคริสายเวทนั่นเอง อันนี้คือ status เสริมนะครับเนี่ย อันนี้บวกปัญญากับเลือดนะครับ นี่แต่ผมมองว่าอันนี้มันยังบวกน้อยไปนะ พวกของเวลต่ำๆมันจะบวกน้อยนะครับไม่เหมือนเซตร้อยหกสิบ อันนี้บวกเยอะจริงๆนะ ยิ่งถ้าเราบวกหกขึ้นไปนะครับมันได้เกือบ มันได้ยี่สิบกว่าแต้มเลยนะ status เสริมนะครับ ในส่วนของเสื้อหนึ่งร้อยหกสิบถ้าใครอยากได้โจมตีค่าโจมตีกับเลือดที่เยอะๆนะครับเวอร์ๆแนะนำทำเสื้อหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ได้ค่า status เสริมคือโจมตีกับเลือดนั่นเองนะ และในส่วนของคาถาสายเวทนะครับคาถาคินะ อันเนี้ยบวกปัญญากับโจมตี นะครับ status เสริมถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่ามันยังบวกน้อยอยู่นะผมยังมองว่ามันบวกน้อยมากเลย นะ สงครามหนึ่งร้อยวันนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมจะเข้าในส่วนของอาทิตย์หน้านั่นเองนะวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด นะครับมีเวลาหนึ่งอาทิตย์ ให้เราลุยนะครับก็คือถ้าเราผ่านมันจะมีกำหนดว่าห้าผ่านห้าด่านนะเขาก็จะมีของรางวัลเพิ่มเติมให้เรา สิบด่าน นะก็มีของรางวัลเพิ่มเติมให้ผ่านสิบห้าด่านยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะครับ ไปจนถึงสี่สิบเลยนะ ก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่ามีของรางวัลอะไรบ้างนะครับที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีในส่วนของกิจกรรม Guild War นะครับ Guild War ค่าประสบการณ์จะ คูณสองนั่นเองนะครับอันนี้ แทบไม่มีประโยชน์นะไม่รู้เอามาทำไมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย